โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม SoulLand Reload อันนี้เป็นเซิร์ฟ global นะครับ ซึ่งได้มีตัวละคร Double S บวกตัวใหม่เข้ามานะครับผมเป็นตัวแรกของเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับผมก็คือตัวละครถังฮ่าวนั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของรูปตัวละครก่อนกันนะครับ นี่ครับผม โมเดลก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับผมขวามือนี่ก็ค่อนข้างเท่นะครับ เป็นถังฮ่าวตอนที่แบบ แขนเนี่ย น่าจะเอากระดูกวิญญาณออกไปแล้วเนาะ แต่ว่าทำไมขายังเหมือนกับว่า ยังไม่ได้เอากระดูกวิญญาณออกเลย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skin กันดีกว่านะ นี่ skin ก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นตอนหนุ่มๆเลยนะ วงแหวนยังสีม่วงอยู่เลย ดูดิ อันนี้ก็เท่ขึ้นมาหน่อยครับผม เหมือนเป็นเจ้าพ่อเลยเนาะ นี่หุ้ยอันนี้แบบเท่มากนะ อย่างกับยุคสมัยของการสู้รบของจีนอะ ยุคแบบสามก๊กอย่างเงี้ย โอเค ในส่วนของถังฮ่าวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแลกเศษรอบที่1เนี่ยจะได้กี่เศษนะครับ ล็อกอินวันที่1เราจะได้ในส่วนของ500เพชร แล้วก็เศษ double S 20แล้วก็เศษ S 20นะ เราไปก่อนเลย วันที่2ก็ได้เหมือนกันเลยครับ ไม่มีอะไรมาก วันที่3ก็เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นการเคลียร์ normal mode นะครับ เราจะได้อยู่ที่ 40 เศษนะครับ รับไปก่อนเลย นี่ครับ ได้มา 40 เศษ แล้วก็ได้เศษตัวละคร S ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวละคร Double S บวก เราจะใช้แค่ 130 เศษในการ craft เป็น 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นการเติม skin นะครับ นี่เลยก็มีอยู่2 skin นะ ส่วนตัวผมชอบ skin นี้นะ เนี่ย เท่ดีนะ แล้วก็มีให้เลือก2ตัวนะครับ อันนี้ใครอ่ะ ไม่รู้นะผม ใครก็ไม่รู้นะ มีให้เลือก2ตัวนะ แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นการเติมเงินนะ เราไม่ต้องพูดถึงนะ เราสายฟรีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นการเก็บเศษสะสมนะครับ เมื่อสะสมครบเราก็จะได้ในส่วนของของรางวัลเพิ่มเติมนะ นี่ครับผมมาถึงไฮไลท์ของเราแล้วครับผมเป็นการแลกเศษนะ ตะกี้นี้เรารับไป40เศษแล้วใช่ไหมปึ๊บ โอเค เราก็ซื้อเพิ่มได้50เศษนะครับผม รวมเป็น90เศษ การแลกเศษรอบนี้น่าจะแลกได้แค่90เศษนะครับ โอเค ในส่วนของอันอื่นเนี่ย เราจะซื้อก็ได้นะ หรือไม่ซื้อก็ได้ ส่วนตัวผมไม่ซื้อดีกว่านะ เพราะว่าเพชรก็เหลือเยอะอยู่แหละ แต่ไม่ซื้อนะ เอาไว้ซื้อพวกสัตว์วิญญาณดีกว่า ซื้อแค่นี้พอ ส่วนตัวผมอาจจะไม่ทำในส่วนของดาวตัวละคร skill จะไม่ทำของ skill ตัวละครที่มีแล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องใช้เศษ Double S นะ ส่วนเศษ S เนี่ย เดี๋ยวเราไปสุ่มเอานะ เราไม่ต้องซื้อตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าแพงนะ ไม่แน่ก็รอแพ็คลดราคาเนาะ อันนี้ผมไม่ซื้ออยู่แล้วครับผมเศษ A บวก ต่อมาเรามาดูนี้ดีกว่า อันนี้เป็นการซื้อนะ ซื้ออาหารไว้ดีที่สุดนะครับ ผมว่าเนาะ นี่ ให้เราซื้ออาหารนะ ส่วนพวกนี้เราก็แล้วแต่ครับ จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะ มาดูเอาได้นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมตรุษจีนครับผม ตรุษจีนก็มาในส่วนของ นี่ด้วยครับ มีกิจกรรมตรุษจีนด้วย เดี๋ยวผมจะมา รีวิวกิจกรรมตรุษจีนทีหลังแล้วกันนะ เพราะว่ารายละเอียดมันมีให้แลกของค่อนข้างเยอะเนาะ เดี๋ยวผมจะพาดูแบบละเอียดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้เศษถังฮ่าวมาทั้งหมด กี่เศษ 90 เศษนะครับผม เอาถังฮ่าวเราไปไหนแล้ว ถังฮ่าวหาย เฮ้ย ถังฮ่าวไม่ได้อยู่ในนี้เหรอ ไปไหนแล้วต้องเลื่อนไปก่อนครับ โอ้โห อยู่ตัวสุดท้ายนะครับผม เพราะว่าผมมีตัวละครเรียกได้ว่าทุกตัวในเซิร์ฟนี้แล้วนะครับ รอแค่ตัวใหม่เนาะ ก็คือถังฮ่าวนี่ เดี๋ยวในส่วนของ skill นะ เดี๋ยวผมก็จะ แปลง skill ให้อีกทีนึงนะครับผมรอแลกเศษรอบที่2 แล้วผมจะมารีวิวตัวรวมถึง รีวิว skill ให้ด้วยนะครับผมสำหรับถังฮ่าว double S บวกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวกิจกรรมนี่ครับตรุษจีนให้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ global เนาะโอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมมาแลกกันนะครับผม ถ้าใครมีเพชรเยอะแนะนำให้แลกนะ ไม่ควรพลาดเลยนะ ถ้าพลาดก็รออีกนานนะครับผมกว่าจะได้แลกอีกทีหนึ่งเนาะโอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ